โอ้ยเยอะ เฮ้ย มีเด็ก
ที่เธอนั้นทิ้งกันไป ก็รู้ว่าเธอไม่รักและจะไปรักเธอเพื่ออะไร
ไปจู่โจมไปซื้อแดงกันดีกว่าจู่โจมเลยจู่โจมจู่โจม
ไอ้ยอ
เย้ เฮ้ย เด็กเยอะนะครับเว้ย
รู้เปล่าเนี่ยใครคุมไอสัตว์ ฮะ รู้เปล่า
ไม่รู้ครับ
เออ ดูไว้ซะหลังคา
เปล่า เฮ้ยโอ้ยเหี้ย ไม่ได้สังเกตเลยเอ้า โอเค
ย้อนหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนหลบทุกคนหลบทุกคนหลบก่อนทุกคนหลบก่อน
โอเคโอเคมอบมอบมอบ
โอ้
ไม่พอไม่พอเดี๋ยวไม่พอ ต้องเสริมต้องเสริมต้องเสริมอีกเติมมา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 อีกเติม
เว้ย ยาวเลยไหมเออ เฮ้ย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 แล้วเฮ้ยเดี๋ยวแล้ว ผมรัก
อยากให้เพื่อนเป็นคนเป็นอาชญากรนะ
ผมรักเพื่อนแบบโคตรอาชญากร และคุณไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าผมได้ออกมาเมื่อไหร่ผมอาละวาดอีกแน่นอน
เพลงไว้เหี้ย
ไอพี่มาหัวละ เอาหยองผ่อนคลายเหรอ
ขอเสียงดังๆหน่อยฮะพี่เจ
ไม่เป็นไรพี่ยังไงเดี๋ยวผมให้สักแสนนึง
เฮ้ย
เฮ้ยแม่หรอกเงินเงินไม่เอาเงินไม่เอาเดี๋ยวหักหักหักไปก็ได้หักจากที่พี่ติดเองไว้อะไรเงี้ยเงินพี่ไม่เอาหรอก
พวกพวกไม่นับหลับเป็นแพ้เว้ย
เตรียมตัวผมเตรียมตัวผมเตรียมตัวผม เอา
เตรียมตัว
ไปไป ฮึบฮึบฮึบ
แผนปล้นของเราเราเราใช้แค่ปืนกระบอกเดียวเลยแผนปล้นขั้นเทพของเราอ่ะบอกเลย
เดทอยู่ไหน
ไอ้บัวขาว
เขาบอกเดียวแม่
ยืนอยู่บ้านนะมาเร็ว
หลังไอ้กำแพงมันผุ
แล้วมึงก็เอากระสุนจากไหนมายิงอ่ะ
magazine ไม่เปล่า
เออก็ magazine อ่ะมึงจะเอา magazine จากไหนมายิงอ่ะ
เหล็ก
เออแล้วเหล็กมันมาจากไหน
หิน
เออแล้วหินมันมาจากไหน
ลาวา
ลาวาเฮียอะไรขุดต้องขุดเพื่อทำกระสุนเข้าใจป่ะอย่ายิงเฉยๆเออโอเค
เหี้ย
เฮ้ย
เช่าชุดเช่า
เดี๋ยวไอ้กูขำแต่งตัวเฮียอะไรมา
ไม่มันมันชุดเช่าเข้า
ไอพี่ผมว่ามันมันหนักกับเบียร์อีกกันเนี่ย
ไม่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 ไหวอะ
เอาหนักกว่าเบียร์อีกเหรอ
โอ้ชิบหายเลยพี่ เอ้ย นี่ก็เกี่ยวกับเซลล์แล้วนี่เกี่ยวกับเซลล์
รักษาหรือเปล่า
อะไรนะ
เกี่ยวกับเซลล์แล้ว
ขอขอต่อยเดี๋ยวทุกคนหลบขอขอซัดให้บัวขาวทีนึงมันมันแซะกูหลายรอบแล้วไอสัตว์นี่ชาวชาวท่าแซะอ่ะมึงอ่ะชาวท่าแซะอ่ะไอสัตว์นะ ลูกวัว โอ้ผมโดนใส่กุญแจมือผมจะไปไหนได้แล้วผมไปไหนไม่ได้ โอ้ ยิงกันเอง ตำรวจยิงกันเองตำรวจยิงกันเองเออไปแล้วไปแล้ว ตำรวจยิงกันเองตำรวจยิงกันเอง
พร้อมนะพร้อมนะ
เออ
สามสองหนึ่งแคลบเจอ